พี่น้องขาเคยบอกค่ะ เลิกโรงเรียนมา หิวข้าวสั่นทดๆ <laughs> จังหวะนี้กินหยังก็ได้ <laughs> ขออนุญาตใส่ชุดตรวจการ และใช้กล้องหน้า กล้องหน้าก็คือมันจะกลับด้านนะคะ สิ่งที่ท่านมองว่าซ้ายมันคือขวา สิ่งที่ท่านมองว่าขวามันคือซ้ายนะคะ แล้วก็ตำหมักแตงพร้อมกับแคบหมูสามพันปี แต่อีพอเอาปากแดงซื้อไว้ แล้วก็ข้าวราดด้วย แกงสิ้น อืมกินแบบง่ายๆพี่น้อง กินเรียบร้อยจังหน่อยมื้อนี้ค่ะ ใช้ช้อนค่ะเดี๋ยวสิว่าบ่ให้เกียรติสุด อืม ความปังคือที่สุด ขออนุญาตเอาเปรียบของน้ำห้อง ให้น้ำมันตองหล่องไปทางนั้นนะคะ ไม่อยากจะบอกว่า บักนาวสองน้อยมื้อนี้เลือดไหล อืมหิวครับ ขอบว่า ล่อลูก ให้อยุ่โรงเรียนให้เล่นน้ำหมู่ให้กินข้าวน้ำหมู่ ก็เลยบ่พาลูกกลับบ้าน บัดนี้เจ้าของหั่น ปกติบ่กินข้าวข้าวเที่ยงบัดนี้มันบ่หิวเนาะ ก็เลยไปชิมตำบักหุ่งนำครัว อืม โรงเรียนมาหิว อืม มาเลยพี่น้อง ตำเองค่ะ นักเรียนพอ อืม โอ้ยเข้ากันดีนะ ข้าวเจ้า ออมจีนแช่ตู้เย็นไว้ไหม ให้เย็นไว้เย็นๆแล้วอันนี้ ตำบักหุ่งเลิศๆนัวๆโดยฝีมือการตำเอง สดเข้าไป เข้ากับ ตักน้ำแกงอ่อมราดจังหน่อย เก๋ ว่ะ อืม อืม กินหน้าบ้านให้ก่อนล่ะ ถ้ากล้วยกล้องไปทางนั้นกล้วยกล้องไปทางนี้ พี่น้องเอ๋ย ขอประทับใจครับ อืม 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 ฮะ อยู่บ้านจัดสรรค่ะ มากินข้าวนะคะ <laughs> กินข้าวกับ เอฟ ซี กินข้าวกับโทรศัพท์ <laughs> ครับ อันนั้นอาทิตย์นึงเหรอเนี่ย เดี๋ยวอีพอเอาปากแดง มาอีกจะบอกมันซื้อมาฝากอีก หมัก กรอบ กรอบดีมาก ใส่ทอดมันแก้ว อืม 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 ป๊าด พี่น้อง ตำแบบ ออกส้มจังหน่อย โดนน้ำเค็มต่ำ มื้อนี้บ่ได้บักพริกหลายแค่สิบหน่วยค่ะ อืม น้ำมันหวานมากแม่ น้ำตำหมากแตงกับน้ำแกงอ่อมทำไมเข้ากัน เป็นเบอร์ สุดๆ อย่าแตกด้วยเถอะเอ้ยอย่าอายคนเด้อ <laughs> อืม ทั้งกินทั้งเปล่า เปล่าเป็นหัวหลีซ้ายกำลังมัน เส้นหา อืม เอาจำนี่ล่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะที่เข้ามาติดตามรับชม อืม พ้อกันใหม่คลิปหน้า เปล่า